สวัสดีครับพบกับพี่ต้นนะครับกับเกม FIFA Online สาม M นะครับผม ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีการตอบรับกับเกม FIFA Online สาม M เนี่ยดี ผมก็จะมาทำคลิปลงให้เรื่อยๆนะครับผม ก็ เข้าไปดูล่าสุดนะครับผม ก็ หกพัน กว่าวิวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากนะครับผม วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปต่อให้นะครับ อย่างที่บอกว่าจะมาเจาะลึกในตัวเกมให้นะครับผม วันนี้เราจะมาดูตัวที่ผมคิดว่าคนอื่นคงจะมองข้ามตัวนี้ไปพอสมควรนะครับ ก็เข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ เข้าไปตรงที่จัดการทีมนะครับผม สตาฟครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับว่า ไปเพิ่มความสามารถของนักเตะในตำแหน่งต่างๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ โค้ช เอฟ ดับเบิลยู นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็น โค้ช เป็นสตาฟนะครับ ระดับสี่ดาวครึ่ง ไปดูความสามารถนะครับ เห็นไหมครับ ความสามารถ ครองบอลบวกสี่นะครับ ส่งสั้นบวกสี่ แข็งแกร่งบวกหนึ่งนะครับผม ความจริงนะครับ ผมอยากได้ครองบอลบวกสี่นะครับผม แล้วก็เป็น จบสกอร์สี่นะครับ สุดท้ายนี่ ยังไม่ได้คิดเอาไว้นะครับผม อาจจะเป็น control บอลนะครับ แต่ทีเนี้ยคือ ผมยังทำ status ที่สองให้เป็นจบสกอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันสามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าค่าจ้างตอนนี้คือเปลี่ยนหนหนึ่งมันสิบล้านนะครับ ผมก็เลย ก็เลยเดี๋ยวต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะไปซื้อนักเตะก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะบอกจนถึงขั้นตอนว่า เราจะไปเปลี่ยน status ตัวที่สองยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับ นี่นะครับ ส่วนกองกลางนะครับ ผมใช้เป็น ควบคุมบอลนะครับ บวกสี่ อ่านเกมบวกสี่นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมให้ สำหรับกองกลางที่เป็นสตาฟนะครับ ก็คืออ่านเกมนะครับ เพราะว่า อ่านเกมบวกสี่เนี่ย มันจะทำให้กองกลางเราเนี่ยส่งบอลไปในทิศทางที่ สมควรที่จะไปนะครับ ไม่ได้ส่งมัวๆซั่วๆนะครับผม ต่อไปไปดูกองหลังนะครับ กองหลังเนี่ย ของผมจะเป็นแย่งบอลบวกสี่นะครับ ดุดันบวกสาม นะครับ แย่งบอลนี่ก็สำคัญอยู่แล้วนะครับ ตัวหลังที่เป็นดุดันก็คือการเข้าบอลนะครับ เข้าบอลนี่คือ เวลาสังเกต เวลา จุดกลมๆ เวลากองหน้าเขาเลี้ยงมาเนี่ย กองหลังเราเข้าบอล ถ้ามันพุ่งพึบเข้าไปแล้วก็บอลติดขาไปเลยเนี่ย แสดงว่าตรงเนี้ย อ่าเป็นดุดันนะครับผม ดุดัน เพราะว่ามันจะเข้าบอลแบบพึบเลยนะครับ พุ่งเข้าไปตัดบอลแบบว่าเอาตายครับ ต่อมานะครับ เป็นโค้ชโกครับผม โกตัวนี้ที่ผมใช้ก็คือ รับบอลสี่นะครับ ปฏิกิริยาสองนะครับผม แต่มันยังเป็นโค้ชสามดาวอยู่นะครับผม ถ้าเป็นโค้ชสี่ดาว ปฏิกิริยาก็จะเป็นสี่นะครับผม ก็คือหมายความว่าเวลาจะพุ่งรับลูก ก็อ่า ยังไงเดี๋ยวคือถ้าเกิดมันจะพุ่งรับลูกเนี่ย มันจะกระโดดได้เร็วขึ้นนะครับผม ปฏิกิริยาที่ตัวจะไปถึงลูกเนี่ย มันจะเร็วขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้ผมให้ความสำคัญกับตัวนี้มากที่สุดนะครับผม ตัวนี้คือโค้ชที่เป็นสตาฟแพทย์นะครับผม สตาฟแพทย์เนี่ย คือความอึดจะขึ้นเห็นไหมครับ ผมจะให้ความอึดทั้งหมดเลย คือ ความอึดสี่เห็นไหมครับ อ่า อันนี้คือช่องแรกนะครับ ช่องสองความอึดสามที่เป็นสามอยู่ก็เพราะว่าของผมยังเป็นสามดาวครึ่งนะครับผม ถ้าเป็นสี่ดาวมันก็ขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ ก็เป็นสี่กับสี่นะครับ อ่า ถ้าเป็นสี่ดาวครึ่งก็ขึ้นอีกหนึ่ง ห้าดาวก็ อ่า ขึ้นอีกหนึ่งนะครับ รวมทั้งหมดก็คือขึ้นสิบนะครับผม เวลาเราเล่นเนี่ย หลอดความเหนื่อยนะครับผม มันก็จะไม่ค่อยจะลดนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนตัวมันนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดว่านักเตะตัวไหนที่มันเหนื่อยเนี่ย ความขยันมันก็จะน้อยลงนะครับผม ต่อมาครับผม อันนี้เป็น อ่า premium staff นะครับ ตัวนี้เป็น staff ที่ ที่บางคนหายังไม่ได้นะครับผม เพราะว่า staff ตัวเนี้ย ดูเหมือนว่าจะต้องไปกด จดจ้างใน staff ที่แพงที่สุดถึงจะขึ้นให้นะครับ ของผมเป็นเอฟเฟกต์ปฏิกิริยาบวกหนึ่งนี่สามดาวนะครับสามดาวยังแค่บวกหนึ่งนะครับผม มันบวกทั้งทีมนะครับ เหมือน staff แพทย์นะครับผม ก็ที่ยังไม่สามารถเอาไปใส่จนเต็มได้ก็เพราะว่าเวลาจะเพิ่มความสามารถของ staff เนี่ย มันต้องใช้ staff ตัวอื่น ยิ่งได้ staff ที่มีดาวเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็หลอด หลอดที่อยู่ข้างใต้ดาวเนี่ยก็จะขึ้นเยอะเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยว ไปดูวิธีการ อัพ กันดีกว่านะครับผม นี่นะครับ staff ผม เข้าไปที่ staff นะครับ รายชื่อ staff อันนี้เป็นรายชื่อ staff ที่เรามีนะครับ ช่องที่สองนะครับผม นี่อบรม อ่า มาดูอบรมก่อนนะครับ อบรมมันจะมีทวีปต่างๆ เห็นไหมครับ อันนี้ ดาวนี่หมายความว่าเราสามารถส่งนักเตะที่มีสามดาว นะครับแอฟริกานี่นะครับสามดาวไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก็คือช่องบนสุดนะครับผม ช่องบนสุดคือตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่ครองบอลเห็นไหมครับถ้าเกิดเราส่งไปอบรมตรงนั้นนะครับมันก็จะเปลี่ยนแต่เมื่อกี้มันเป็น staff ของกองกลางนะครับกองกลางตรงนี้นะครับคือ เอ็ม เอฟ นะครับผมมันก็จะไปเปลี่ยนควบคุมบอลนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนี่ที่ผมรู้ได้ไงว่ามันเป็นสตาฟกองกลางเพราะมันเป็นรูปรองเท้าด้านหลังสุดเห็นไหมครับสีเขียวๆ อันนี้ก็หมายความว่ามันเป็น อของกองกลางนะครับ อันที่สองสี่ดาวเปลี่ยนเอฟเฟกต์ที่สองนะครับกองกลางกับกองหลัง นะครับผม อันนี้ นะครับผมอันนี้เป็นห้าดาว ห้าดาวห้าดาวเนี่ยคือเปลี่ยนหมดเลยนะครับกองหน้ากองกลางกองหลังโกนะครับผม อ่าแล้วก็ตามตามนี้เลยนะครับ อ่าสี่ดาวสามดาวอะไรอย่างเงี้ยครับผมกองหน้ากองกลางกองหลังพวกนี้นะครับ จะสังเกตดีๆจะไม่มีสตาฟพรีเมียมกับ อ่าสตาฟแพทย์ไม่สามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ได้นะครับผม อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูตรง up status กันต่อนะครับผม ผมดูก่อนเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ตัว up status เท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ดูจ้างก่อนนะครับ อ่าจ้าง นะครับผม ตัวจ้างเนี่ยอย่างถูกสุดก็คือหนึ่งถึง สองจุดห้า ดาวนะครับผม ไอตัวเนี้ย มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผมตัวที่ให้ความสำคัญเลยก็คือ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ ตัว Pro Staff นะครับ Pro Staff ตัวเนี้ย โอกาสที่ออก staff ที่เป็น พยาบาลนะครับ staff พยาบาลคือความอึดนะครับตัวนี้จะโอกาสออกเยอะนะครับ ส่วน staff ทั้งหมดสามล้านตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ จะไปออก staff พรีเมียมนะครับแต่ว่าโอกาสได้ก็ยากพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจ้าง staff เป็น อ่า Pro Staff ให้ดูก็ได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็กด จ้างนะครับจ้าง staff แล้วมันจะมีให้เลือกเห็นไหมครับ เท่าไหร่นะครับผม ผมเลือกสิบเลยนะครับผมสิบมันก็จะขึ้นราคาสี่ล้านสองเห็นไหมครับ แล้วมันจะบอกว่าสิบ Pro Staff เห็นไหมครับขึ้นตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ดาวถึงสามดาวนะครับ เพราะว่า staff แพทย์เนี่ยจะอยู่สามดาวนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมยกเลิกอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูตัว ตัวสามล้านกันนะครับ นี่นะครับตัวสามล้านจ้าง staff ปุ๊บสิบคนนะครับ ยอมรับนะครับปุ๊บ หนึ่งถึงห้าดาวเลยเห็นไหมครับ โอกาสออกสี่ดาวมีเยอะ นะครับ เยอะจริงๆ เพราะว่าผมเคยใช้ตัวนี้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใช้ตัวที่เป็นโปรนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผม ยอมรับครับ ดูนะครับ มันก็จะขึ้นสตาฟมาให้ครับ สิบคน คนแรกสองดาวนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ คนที่สองดาวครึ่งครับผม โค้ชกองหลังครับ อ่านเกมยิงไกลสี่อ่านเกมหนึ่งครับผม กองกลางใช่ไหม ส่งสั้นสี่ครับผม สองดาวครับ ดูดันสี่ครับผม มีกองหน้าครับ ควบคุมบอลครับผม นี่ครับ สามดาวเลยเห็นไหมครับ เลื่อนก่อนนะครับ สตาฟแพทย์ไม่ออกนะครับ ไม่เป็นไรครับผม อ่า ทีนี้เดี๋ยว ก็จะมาถึงขั้นตอน อัปเกรด นะครับผม ว่าเรา อย่าง สตาร์พรีเมียมก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าพอดีผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวอัปเกรดตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับผม อืม อ่ารายชื่อสตาฟก่อนนี่ อ่า แล้วก็มา ลองนะครับ สีน้ำเงินนี่คือเราใช้อยู่นะครับผม โค้ชแพทย์ โค้ชโก นี่ครับ พอเราเลือกตรงนี้นะครับผม ด้านบนเลือกเป็นรายชื่อสตาฟนะครับ แล้วผมก็มาเลือกโค้ชนะครับผม โค้ชที่เป็นโก สามดาว แล้วก็ฝึกสตาฟตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือสตาฟที่เราสามารถเอาไปใช้อัพได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกดาวน้อยๆนะครับ เพราะว่า พอดีว่าไอ้ตัวดาวเยอะๆเนี่ย ผมจะเก็บไว้ใช้ด้วยนะครับผม เพราะว่าบางตัวเนี่ยผมอาจจะสลับใช้นะครับ อ่า เพราะว่าสตาฟดาว <laughs> อย่างดาวครึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มมาได้เนี่ย ถึงสองดาว นะครับ สามดาวถ้าไม่ใช่สตาฟแพทย์ คุณเอาไปเพิ่มเลเวลให้กับ ตัวที่มีสามดาวขึ้นไปเลยนะครับ เพราะว่าฝ่าคุณจะขึ้นจากดาวครึ่งสองดาวไปเป็นสามดาวเนี่ย คุณต้องเสียสตาฟตัวอื่นอีกเยอะมาก มัน มันไม่คุ้มนะครับ คุณไปกดใหม่ดีกว่านะครับผม อุ๊ย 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 อุ้ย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว ถ้าตัวสำคัญไปนี่หายากนะครับ ส่วนรายชื่อสตาฟว่าตัวไหนมี status อะไรเนี่ย ให้ไปดูในเว็บได้นะครับ ในเว็บมีนะครับผม มันกดไม่ค่อยจะติดนะครับ ขอโทษทีนะครับ อ่า เต็มแล้วนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ หลอดมันก็จะขึ้นมาใต้ดาวนี่เห็นไหมครับ นี่สิบตัวนะครับ ก็ขึ้นมาได้แค่นี้ยังไม่ได้หนึ่งดาว ยังไม่ได้ครึ่งดาวเลยนะครับ กดฝึกสตาฟครับ นะครับ จากห้าสิบนะครับ ดูว่าจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับ โอเค มีตัวไหนที่ยังไม่ได้แนะนำกันอีกนะครับ อบรมสตาฟไปแล้วนะครับ ปรับสตาฟ อันนี้ถ้าเลือกไปเนี่ย ก็กดเปลี่ยนสตาฟได้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผม อ่า ว่าเราจะใช้สตาฟตัวไหน นะครับ ก็ สำหรับหัวข้อที่เป็นสตาฟตัวนี้นะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ก็ลองเข้าไปใช้ดูนะครับผม ความจริงผมกะจะอธิบายสั้นๆ แต่ว่าหัวข้อมันเยอะนะครับ ก็เลย เป็นคลิปที่ยาวไปหน่อย แต่ว่าเป็นคลิปที่ยาวแล้วมันมีสาระนะครับ ผมก็อยากให้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่ แบบ มีทุนทรัพย์พอสมควรที่มีตังค์พอจะเก็บเอาไว้แล้วเนี่ย ก็เอาสตาฟให้ครบนะครับ ได้ตั้งแต่สี่ดาวขึ้นไปเนี่ย จะถือว่า ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าสี่ดาวเนี่ย มันก็จะเป็นสถานะที่สองแล้วนะครับ สถานะที่สองเนี่ย เท่ากับว่าเรามีบวกสี่ขึ้นมาอีกสองอันนะครับผม มันก็จะไปเพิ่มความสามารถของนักเตะเราขึ้นไปอีกนะครับ ก็ ข้างหลังผมขอพูดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับคลิปของผม ก็คนที่ถามมาว่าคลิปเนี่ยจะอัพยังไงบ้าง คือ ผมกะว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมจะอัพให้สองคลิปนะครับผม ช่วงเนี้ย คือผมจะมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัวเกมนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลย มีโปรแกรมที่จะทำคลิปออกมาหลายคลิปนะครับ แต่เมื่อที่อธิบายใน ฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในตัวเกมหมดแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่า ผมก็ต้องหาอย่างอื่นที่จะเอามาลงแทนนะครับผม ส่วนจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องขอไปคิดก่อนนะครับผม แต่ช่วงนี้ผมจะพยายามอัพให้ได้เร็วที่สุดนะครับผม ถ้ายังไงก็อย่างต่ำเลยก็อาทิตย์หนึ่งผมก็จะอัพให้คลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืม อ่า subscribe นะครับผมหรืออ่ากดไลค์ให้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมทราบผมก็จะตอบนะครับผมอันไหนที่ไม่ทราบก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลมาให้นะครับผม อ่าส่วนเรื่องตีบวกที่บอกว่า อ่า ทำไมถึงยังตีบวกไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลจากกาเลน่ามาให้นะครับผม แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดได้ข้อมูลยังไงเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็อาจจะไปพูดไว้ในคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ